รถสวยเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเช็คให้แล้วละเอียดรอบคันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมทุกจุดรอบคันนะครับกระจกหน้ากระจกหลังกระจกข้างเดิมแท้รอบคันเลยนะครับราคาประหยัด สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย กว่า Altis สีดำภายในโคตรสะอาดเลขไมล์ก็แค่แสนกว่าๆนะปี สิบแปดจุดสิบเก้า สวยพร้อมใช้แบบนี้พี่ๆอดใจไหวแล้วครับฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย กว่า หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบแปดจุดสิบเก้า สีดำนานๆมาทีราคาประหยัดสนใจดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจอัลติสมือสองทุกคนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์นะครับที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีคลังรถอัลติสมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลขไมล์แสนกว่าๆนะครับราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน อัลติส หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบแปด ปลายปีจุดสิบเก้า นะครับสีดำเท่ๆแบบนี้ปรับสภาพใกล้เสร็จแล้วนะใครสนใจอัลติสสีดำอยากให้คันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับพี่ๆทุกท่านนะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะมันจะผ่อนอยู่มาสัก หกพันหกร้อย กว่าๆนะเกือบ หกพันเจ็ดร้อย อาตีไป หกพันเจ็ดร้อย นะครับผ่อนประมาณนี้นะครับตลอดสัญญานะครับผ่อนได้ยาวสูงสุดคือเจ็ดปีนะครับผ่อนเบาๆเจ็ดปีผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทนะครับสวยน่าใช้เอาไปใช้งานต่อคุ้มค่าคุ้มราคาและที่สำคัญป้ายแดงอ่ะมันออกมาประมาณสัก แปดแสนเจ็ดหมื่น แต่ตอนนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ราคาถูกกว่าป้ายแดงเกือบ ห้าแสน นะอ่าราคาถูกกว่าประมาณ สี่แสน ปลายๆเลยนะคุ้มค่าคุ้มราคาเอาไปใช้งานต่อนะครับคันนี้เลขไมล์ออกแสนปลายๆนะประมาณแสนเก้านะแต่มันเข้าศูนย์ตลอดนะต้องบอกเลยว่ารถวิ่งประมาณเนี้ยแสนปลายๆแล้วเข้าศูนย์ตลอดอะใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับดีกว่าไปซื้อรถไมล์เจ็ดแปดหมื่นแต่มันไม่มีประวัติอะไรเลยที่เราจะพิสูจน์ได้นะครับว่ามันไมล์แท้หรือเปล่าแต่พวกเนี้ยเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลนะตรวจสอบที่มาที่ไปได้อย่างชัดเจนนะครับซื้อรถกับผมนะคัดรถให้ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์นะครับคัดรถมือสองนะโดยเฉพาะอัลติสเนี่ยผมมีความชำนาญนะมากที่สุดแล้วนะครับสำหรับอัลติสมือสองขายมาสักสามร้อยคันแล้วนะครับสนใจอัลติสนะครับโทรหาผมนะถ้าโทรหาส่วนกลางเขา random sale ให้แต่ถ้าโทรหาผมผมเจาะลึกให้นะครับว่าใน rate ราคานั้นๆคันไหนน่าซื้อสุดแล้วก็ส่งให้พี่ๆดูให้เลือกชมเลือกใช้นะครับอ่ะอย่างคันนี้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ สองจุดเจ็ดเก้า ปกตินะครับด้านหน้านี่ด้านหน้านะครับกระจังหน้าแบบสปอร์ตนะครับสีดำนะกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้โคตรเท่นะครับโคมไฟนะครับ multi-reflector มีไฟ daylight ในตัวให้แล้วนะครับกันชนหน้านะครับสีดำสีเดียวกับตัวรถสีดำนะครับตัดกับแสงไฟแล้วก็โครเมียมต้องบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับสันเหลี่ยมคมสวยๆและที่สำคัญนะคันนี้นะครับเดิมทั้งคันนะผมเช็คให้ก่อนรีวิวแล้วนะครับนี่กระจกหน้าก็ของเดิมของแท้โตโยต้าแนะนำนะครับกระจกหน้าควรจะเป็นกระจกแท้นะครับสำหรับปี สิบแปด ขึ้นไปเพราะมันจะได้เป็นกระจกซับเสียงนะครับลดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีกว่าเดิมนะโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทแบบนี้ตัวล้อแม็กนะครับ ได้ล้อแม็ก สิบหก นิ้วดำเงาปัดโครเมียมดิสเบรกมีให้แล้วสี่ล้อยางกู๊ดเยียร์นะครับยางกู๊ดเยียร์ สะพานยางก็เหลือสักครึ่งข้อนิ้วเดี๋ยวเช็คปียางให้ คันนี้ได้ยางปีเช็คก่อนนะครับสักครู่ อ่าของกู๊ดเยีย จะได้เป็นยางคันนี้น่าจะเป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับปียี่สิบเอ็ดอ่ะใครสนใจก็ทักไลน์ได้นะก็ใช้งานต่อได้อีกพักหนึ่งนะครับกระจกพับข้างไฟฟ้าเป็นแบบออโต้ล็อกรถพับเก็บเองปลดล็อกรถมันกางออกให้เองนะครับให้ดู body ด้านข้างนะครับสีดำเงาเงาแบบนี้นะครับไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์คันรถเกรด A มาให้แล้วป่องซุ้มล้อหลังนะครับล้อแม็กไม่มีรอยเบียดฟุตบาทด้านท้ายนะครับสวยๆเลยนะมีนี่ไฟท้ายแบบ light guide นะครับโครเมียมลากยาวซ้ายไปขวานะครับโลโก้ต่างๆโลโก้ Altis โลโก้ หนึ่งจุดหก รุ่น G อยู่ครบครบไฟนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวท้ายเปิดแบบไฟฟ้าได้แบบนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวพาดูโครงสร้างทางด้านหลังมีหัวน็อตนะครับคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยประแจขันไขขยับซีลซิลิโคนสปอตเมนอาร์คนะครับนี่แล้วก็มีพวกรูนะครับรูสปอตเมนอาร์คแล้วก็ไฟท้ายแท้เดิมนะครับด้านหลังล่ะนี่สีด้านๆนะครับเดิมแท้โรงงานแน่นอนรูระบายอากาศเวลาขึ้นรูปเหล็กสี่จุดอยู่ครบๆแบบไม่มีเคาะไม่มีโป๊ไม่มีทำใหม่นะหัวน็อตคมๆเดิมๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับแบบนี้รับประกันว่าซื้อได้กระจกเนี่ยแท้รอบคันเลยคันนี้นะครับสปอนเมนอาร์คต่างๆนะครับไฟท้ายแท้เดิมนี่ นะครับของไทยโคอิโตะด้านหลังคานต่างๆ ตรงๆเดิมๆสีเดิมโรงงานปั๊มสามหนึ่งศูนย์อยู่ครบๆนะครับตามคอนเซปต์นะผมรีวิวละเอียดนะครับแต่มันมันก็ไม่ได้นานเกินไปนะสิบกว่านาทีสิบสาม สิบสี่นาทีประมาณนี้แต่ให้พี่ๆนะครับดูรถแบบละเอียด feel แบบมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนี่ท้ายเดิมนะครับสีด้านๆแบบนี้คือเดิมนะครับไม่ได้พ่นทับมาเปิดท้ายมาเจอสีเงาๆนี่ปิดนะครับแล้วก็ไปเลือกคันอื่นนะครับคันนั้นมันโดนท้ายมานะครับแบบนี้คันนี้ผมเช็คให้แล้วนะครับเดิมแน่นอนนะครับผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมานะครับมีใบ certificate มีใบรับรองการตรวจรถซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อคนที่ดูรถเป็นนะเขาจะคัดให้คุณนะครับต้องบอกนะถึงผมจะขายในนามบริษัทเพชรยนต์ แต่รถเพชรยนต์เยอะนะครับมีประมาณแล้วถ้าอัลติสนะหกสิบคันสมมุติพี่ๆอยากได้ rate ราคาต่ำสี่แสนเนี่ยผมก็จะคัดมาต่ำสี่แสนคันไหน สวยเดิมซื้อได้เกรด A เสนอนะครับจะไม่ได้ใช่แค่ส่งแค่รูปนะครับผมจะไปเช็คให้ทุกคันนะครับอ่ะผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่เดี๋ยวดูแลให้ทักหาผมนะคนเดียวครบจบศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่มาเดี๋ยวผมพาดูภายในนะครับภายในนะสวยๆแบบนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย กว่านะกุญแจแบบ Smart Entry เปิดเข้าไปโอ้โหเบาะสะอาดสะอาดนะครับคอนโซลสีเบจตัดดำดูสะอาดนะนี่ครับเบาะแน่นๆตึงๆแบบนี้นะครับ อ่ะเข้ามาดูภายในดีกว่านะมี push start แบบนี้สตาร์ทให้ดู ชึ่งเดียวติดนะครับต้องบอกเลยว่าอัลติสขึ้นชื่อแล้วแอร์เย็นนะเพลงดังแอร์เย็นนะครับขับสบายๆชิวๆนี่ครับไมล์แท้ไมล์เดิมแสนเก้านะแต่มันเข้าศูนย์มาตลอดเพิ่งเข้าศูนย์มาตอนแสนแสนเก้าอ่ะ สามพันโลนะครับเอาไปใช้งานต่อชิวๆได้ push start แอร์กลมๆใช้งานง่ายๆแบบนี้นะด้านหน้าวัสดุบุนุ่มทั้งหมดนะครับสะอาดสะอ้านน่าใช้นะคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นไมล์แสนปลายที่โคตรสวยนะครับภายในโคตรสะอาดอะครับอ่ะพรมเพดานต่างๆเบาะข้างนะครับตึงๆแบบนี้ อ่ะวิทยุป่ะ เพลงดังแอร์เย็นแน่นอนนะครับ กุญแจแบบ Smart Entry แบบนี้นะครับ เกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที แบบเจ็ด speed นะทนๆนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าเสา A นะครับคู่หน้าแล้วก็เสา A แล้วก็ขาคนขับด้านหน้า ห้า ด้านหลัง สอง มาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ทางด้านหลังกัน อัลติสขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เรื่องของขนาดนะครับ นั่งสบายนะครับ แล้วก็อึดถึกทนนะรถไม่จุกจิกนะขับไปยาวๆเลยนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องไม่แห้งนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบ อะไรชำรุดนะพวกเครื่องยนต์นะมันขับได้ยาวๆนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ทนที่สุดแล้วนะครับ ในเหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยนะ อากาศร้อนๆเนี่ยมันทนนะครับสำหรับอัลติสอ่ะรองรับ ISOFIX car seat เด็ก belt สามจุด ด้านหลังความปลอดภัยนะครับ ไม่แพ้ด้านหน้ามีแอร์แบ็กหลังให้นะครับ อย่าง Civic นะ Civic คันนู้นสีขาวๆนู่นปี สิบแปด นะครับ อี แอล หนึ่งจุดแปด แอร์แบ็กมีคู่หน้านะล้านกว่าบาทนะครับ อันนี้มีแอร์แบ็กให้ เจ็ด ใบนะครับ หน้า ห้า หลัง สอง ความปลอดภัยดีกว่าแน่นอนนะครับอ่ะมาดูตรงนี้กันบ้าง มีที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ด้านหลังให้อีก สอง จุด นะครับมองไปด้านหน้านะครับ โอ้โห สะอาดสะอาดน่าใช้นะ แล้วก็ด้านบนล่ะ นี่ไม่มียันนะครับ ไม่มีรอยเจิมเลย สวยสมบูรณ์น่าใช้มากๆนะครับ สนใจอัลติสมือสองนะ ผมแนะนำคันนี้นะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ Airbag มีความปลอดภัยโคตรดี ด้านบนสะอาดสะอ้านนะครับ หัวไม่ติดนะ headroom เหลือเหลือ legroom เมื่อกี้ผมเข้าไปนั่งแบบปกตินะครับ ยืดขาได้สบายๆ ชิวๆ นั่งสบายนะครับ ก็ต้องอัลติสนะครับ ซื้อรถมือสองนะครับ ซื้อที่บริษัทเพชรยนต์คัดเกรด A ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวคันเนี้ยผมจะมี Apple Auction มาตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดด้วย ใครสนใจทักไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ มา มาดู เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูท้าย Light Guiding นี่ไฟท้ายมันสวยนะ สีดำตัดกับสีแดงๆแบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสวย น่าใช้ ถูกกับป้ายแดงเกือบ ห้าแสน บาทนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคา รถแค่ประมาณสัก ห้า ปีเองนะครับ ใช้งานต่อคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน อ่ะ มาดูหัวน็อต หัวน็อตคมๆเดิมๆ ไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะครับ นี่ทางด้านบนและด้านล่างสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆ อยู่ครบๆอ่ะมันเข้าสู่ในช่วงโครงสร้างรถกันนะ เดี๋ยวผมแกะเช็คให้ละเอียด โอ้โห สปอตเมนอาร์โคตรคมนะ สีเดิมโรงงานเลยนะครับ สังเกตนะครับว่าข้างในมันทำมาหรือเปล่า สีมันจะต้องเหมือนกับข้างนอกนะครับ นี่ถูลื่นๆนะครับ แล้วก็เป็นเฉดเดียวกันนะครับ ไม่มีรอยเขาเรียกว่า ผิวเปลือกส้มอ่าหนาๆแบบนั้นนะอันน่าจะทำมาอันนี้คือเดิมนะครับ เดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับสำหรับตัวซอกประตูทำไมผมถึงเช็คข้างๆ เช็คว่ามันโดนชนข้างหรือพลิกคว่ำมาหรือเปล่านะครับ ถ้าโดนตรงถึงตรงนี้นะครับ ปึ้งเข้ามาเนี่ย ปึ้งเข้ามาเนี่ย ห้ามซื้อนะครับ อ่ะนี่รอยหนีบชุบบอสี ต้องอธิบายแบบนี้เหล็กอ่ะเดิมๆจะเป็นสีดำเขาจะชุบสีพื้นคือสีออกเทาด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี robot หนีบ เอาไปชุบสีพื้นก็คือเออเอาไปชุบสีรถก็คือสีดำแบบเนี้ย สีขาว สีบรอนซ์แล้วแต่นะครับ แบบนี้เดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังไม่โดน ข้างฝั่งด้านคนขับไม่โดนแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเช็คละเอียดนะ คือด้านหน้ากับด้านข้างฝั่งนี้กันต่อมา นี่ภายในสะอาดสะอ้านน่าใช้นะครับคันนี้เชียร์เลยต้องบอกเลยว่า รีวิวมานะเป็นไมล์แสนปลายที่เฮ้ยมันดีว่ะมันดูสวยว่ะแล้วมันก็เดิมนะครับรอยหนีบชุบเบาะสีต่างๆสปอตเมนอาร์คต่างๆคมๆชัดๆแบบเนี้ยซื้อได้แน่นอนนะครับผมคัดรถมือสองคุณภาพเกรด A ให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้ทุกวันนะครับกดติดตามไว้นะครับกดถ้าชอบก็กดไลค์นะครับแชร์ให้เพื่อนๆที่หารถมือสองกันอยู่อ่ะด้านใน ไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะครับนี่ครับแผ่นเพลทของเดิมของแท้โรงงานนะสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบๆนี่สปอตเมนอาร์คไล่เรียงกันไปนะครับสวยสมบูรณ์น่าใช้นะคันนี้นะครับรถสวยซื้อได้นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม่ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายคันนี้รับประกันโครงสร้างเดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็กระจกเดิมแท้รอบคันนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแบบนี้เดิมๆแบบนี้ซื้อได้แน่นอนนะครับสนใจโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ อ่ะใครอยากได้อัลติสสีดำนะครับ ไมล์แสนกว่า สามแสนแปดหมื่นเก้าพันฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย กว่าเฮ้ยคุ้มนะครับคุ้มนะครับถูกป้ายแดงเกือบ ห้าแสน บาทแล้วนะครับรถแค่ห้าปีนะราคาลงมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเอาไปใช้งานต่อนะครับ สามสี่ ปีนะครับรอรถไฟฟ้ามาคุ้มนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งซื้อนะครับเดี๋ยวราคามันลงอีกนะรถไฟฟ้านะครับจำเป็นต้องใช้รถเอาแบบนี้ไปใช้งานต่อก่อนนะครับ รถไฟฟ้ามันควรจะเป็นรถสักคันที่สามของบ้านนะครับไม่ควรเป็นรถคันแรกซื้อรถคันแรกของบ้านหรือคันแรกของตัวเองเนี่ยขับประมาณนี้นะผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานต่อยาวๆหลักสิบปีสบายๆนะครับถึงในอนาคตมีรถไฟฟ้าเราก็ควรจะต้องมีรถน้ำมันนะสักคันหนึ่งนะครับไว้ใช้งานในบ้านนะมันไม่ต้องชาร์จนะมันเติมน้ำมันแล้วมันวิ่งได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างหลักทางด้านหน้ากันนี่ครับเช็คก่อนเลยว่าหน้าโดนไหมเฉด สาม อาร์ นะครับสามนะครับ สาม แอล นะครับอยู่ครบๆแบบนี้ไฟหน้าแท้เดิม เฉดสามเฉดนี้ชิ้นเดียวกันสีเดียวกันคือเดิมถ้าเราเปิดมาเจอตรงเนี้ย เงาแวบเลยสองอันนี้ด้าน อันเนี้ยเปลี่ยนมาโดนมานะครับแต่แต่คันเนี้ยเฉดเดียวกันนะครับอ่าแล้วก็นี่ครับตาปั๊มนะครับต่างๆของคันหน้าอ่ะกล้องไม่โฟกัสแป๊บนึงนะครับนี่ นะครับโค้ดต่างๆคมๆชัดๆเลยนะครับนี่คันหน้าตรงๆไม่มีไหลมาไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนนะครับหัวน็อตล่ะนี่หัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะนะครับเช่นเดียวกับน็อตซอกข้างในข้างในนี่ห้ามแกะเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าแกะฝากระโปรงเขาจะแกะตรงนี้กันเพราะชิ้นเนี้ยออกได้แต่ถ้าแกะชิ้นนี้คือโดนข้างมา ห้ามแกะเด็ดขาดนะครับนี่ครับตรงนี้ตาปั๊มฝากระโปรงโตโยต้าอยู่ครบๆนะครับซีลซิลิโคนสปอนเมนอาร์ครูระบายอากาศนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนข้อระวังซีลซิลิโคนด้านบนอยู่ครบๆแบบนี้ไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสวยเดิมเลย ทั้งข้างในและข้างนอกนะครับเสียงเครื่องยนต์ที่ผมสตาร์ทอยู่ Dual วี วี ที ไอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันสักสิบเจ็ดโลลิตรนะครับรองรับน้ำมันทุกชนิดนะครับ อี แปดห้า อี ยี่สิบ เก้าเอ็ด เก้าห้า ครบครบคันนี้สวยน่าใช้เดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบแปดจดสิบเก้า นะครับสีดำ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย กว่า หกพันเจ็ดร้อย อ่ะนะครับแล้วก็ เลขไมล์อยู่ที่แสนเก้านะสวยซื้อได้นะครับสีดำราคาประหยัดสนใจคันนี้นะครับรีบโทรมาจอง ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ แอดไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยสภาพเนียบๆแบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ